ราคาพระแท้วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพบกับ ห้า อันดับเหรียญพระพุทธยอดนิยมมูลค่าหลักล้านที่วงการต้องการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งจะมีเหรียญพระพุทธใดติดอันดับกันบ้างและประวัติในการจัดสร้างตลอดจนพุทธลักษณะของเหรียญแต่ละเหรียญจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันครับ
สมยาอ้วนดำถึงอ้วนถึงดำแต่ใจดีดี
พระแท้นะครับ ผมบอกให้เลยพลึบ
เราทนบุรีเอ่ยชื่อไปต้องรู้ดีโทนทองสุขแก่น
พระทุกองค์ที่ออกบัตรรับรองจากผม ผมมีราคารับซื้อให้
โทนบางแค โทนทองโทนทอง สุขกัน
อันดับที่ ห้า เหรียญหลวงพ่อโต ซัมปอกง วัดพนัญเชิงรุ่นแรกเนื้อทองแดงปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรุ่นแรกนั้นจัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ จัดสร้างเป็นเนื้อทองแดงทั้งกะไหล่เงินและกะไหล่ทองรวมทั้งมีแบบร่มดำลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอาร์มหูในตัวด้านหน้ายกขอบเป็นเส้นนูนและมีขอบเส้นลวดอีกชั้นหนึ่งตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธไตรรัตนายกประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยเหนืออาสนะยกเป็นฐานชุกชีด้านข้างทั้งซ้ายและขวามีพระอัครสาวกพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรยืนหันข้าง ด้านบนเป็นอักษรไทยว่าพระพุทธไตรยรัตนายก ส่วนด้านหลังเป็นพื้นเรียบตรงกลางเป็นยันสามบรรจุอักขระขอมสี่ตัวอ่านว่า อิสวาสุอิซึ่งเป็นอักขระย่อของหัวใจพระรัตนตรัยด้านบนของยันเป็นอักษรไทยโค้งรอบยันว่าวัดพนัญเชิงกรุงเก่าด้านล่างของยันเป็นอักษรจีนสี่ตัวอ่านได้ว่าซัมปอฮุดกง แต่อย่างไรก็ตามจากจุดเด่นทั้งหลายทั้งมวลก็ยังมีจุดบอดนะครับที่ทำให้แยกยากยิ่งในการพิจารณาหาของแท้รุ่นแรกมาไว้แนบกายนั่นก็คือเหรียญหลวงพ่อโตทุกรุ่นจะมีพุทธลักษณะโดยรวมเหมือนกันทุกประการครับไม่ว่าจะเป็นปีพุทธศักราชที่สร้างกำกับไว้โดยหลังจากสร้างรุ่นแรกในปี สองสี่หกศูนย์ แล้วได้มีการจัดสร้างหลังจากนั้นอีก ยี่สิบห้า ปี พศ สองสี่แปดห้า เป็นรุ่นที่สอง ต่อมาก็จะเป็นพศ สองห้าหนึ่งเจ็ด และพศ สอ ห้าสามสาม ซึ่งก็ยังคงรายละเอียดต่างๆเหมือนเหรียญเดิมในปี สองสี่หกศูนย์ ทุกประการนะครับด้วยมูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือของเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงรุ่นแรกเนื้อทองแดงนั้นถ้าอยู่ในสภาพสวยๆแชมป์ก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านขึ้นไปเลยทีเดียวครับ อันดับที่ สี่ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกเนื้อทองแดงกะไหล่ทองปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด จัดสร้างโดยหลวงพ่อชัยเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงในสมัยนั้นมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินและเนื้อทองแดงลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงเสมาหูในตัวด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงพ่อวัดไร่ขิงประทับนั่งแสดงปางมารศรีวิชัยเหนืออาสนะฐานแบบผ้าทิพย์ขอบเหรียญแกะลวดลายกนกอย่างงดงามเหนือพระเศียรเป็นเส้นรัศมีเปล่งออกมาจากขอบเหรียญด้านข้างตรงพระชานุทั้งสองข้างมีอักษรไทยอันหมายถึงที่ระลึก ใต้อาสนะจารึกอักษรไทยว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงส่วนด้านหลังเป็นยันอักขระขอมซึ่งเป็นหัวใจของยันใหญ่จารึกอยู่ในตาราง ยี่สิบห้า ช่องอ่านว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิช่องกลางของตารางเป็นตัวอะซึ่งเป็นคำย่อของอรหังสัมมาสัมพุทโธภัคควาพุทธังภัควันตังอภิวาเทมิ ด้านนอกยันด้านล่างมีอักขระขอมอีกสี่ตัวอ่านว่าพุทธสังมิอันย่อมาจากพุทธังสรณังคัจฉามิซึ่งถือเป็นยอดแห่งศีลหรือไตรสรณคมที่มีดีครอบจักรวาลด้านล่างสุดระบุปีที่สร้างคือพศ สองสี่หกเจ็ด เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกปี สองสี่หกเจ็ด ถือเป็นสุดยอดเหรียญพระพุทธในอันดับต้นๆของเมืองไทยที่ใฝ่ฝันและแสวงหาอย่างสูงครับทั้งยังหาดูหาเช่าของแท้ได้ยากยิ่งนักโดยมูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือของเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นแรกเนื้อทองแดงกะไหล่ทองนั้นถ้าอยู่ในสภาพสวยๆแชมป์ก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านขึ้นไปเลยทีเดียวครับ อันดับที่ สาม เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแหวกม่านรุ่นแรกเนื้อเงิน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแหวกม่านรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เป็นหนึ่งในเบญจภาคีเหรียญพระพุทธยอดนิยม ลักษณะเป็นเหรียญรูปทรงไข่ปั๊มข้างกระบอกหูเชื่อมด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อวัดบ้านแหลมประทับยืนอุ้มบาทเต็มองค์มีซุ้มพุทธบูชาและลวดลายใบไม้ทั้งสองข้างเรียกว่าแหวกม่านด้านหลังเหรียญมีลวดลายใบไม้ตรงกลางจารึกอักษรไทยว่ารูปปฏิมากรคุณพ่อวัดบ้านแหลม การจัดสร้างมีทั้งเนื้อเงินเนื้อฝาบาทและเนื้อสำริด โดยมูลค่าราคาในการเช่าหาเปลี่ยนมือของเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมแหวกม่านรุ่นแรกถ้าอยู่ในสภาพสวยๆแชมป์ๆก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านขึ้นไปกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่สองเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกเนื้อเงินปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ เพื่อแจกให้แก่ผู้ที่มานมัสการพระพุทธชินราชและร่วมทำบุญที่วัดเพื่อให้ท่านที่เคารพและนับถือได้นำไปบูชาติดตัวไว้เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลและคุ้มครองป้องกันภัย ลักษณะเป็นเหรียญทรงกลมปั๊มขอบกระบอกหูเชื่อมด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธชินราชประทับนั่งในซุ้มเรือแก้วบนฐานบัวคว่ำ ด้านข้างจารึกพระพุทธชินราชด้านล่างจารึกนถจก ย่อมาจากนาถาจารุประกรณ์ซึ่งเป็นโรงงานที่สร้างเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังเหรียญจารึกอักษรภาษาไทยสามแถวอ่านว่าที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลก เหรียญพระพุทธชินราชพิมพ์หลังหนังสือสามแถวนั้นด้านหน้ามีสองพิมพ์คือพิมพ์หน้าใหญ่และพิมพ์หน้าเล็กมีด้วยกันสามเนื้อได้แก่ หนึ่ง เหรียญเนื้อทองคำ สอง เหรียญเนื้อเงิน สาม เหรียญเนื้อทองแดง เหรียญพระพุทธชินราชนับเป็นสุดยอดของเหรียญพระพุทธเหรียญหนึ่งของเมืองไทยโดยมูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือของเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเนื้อเงิน ถ้าอยู่ในสภาพสวยๆแชมป์ๆก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านขึ้นไปกันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ หนึ่ง เหรียญอามหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกเนื้อเงิน ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญอามหลวงพ่อโสธรวัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทรารุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ สมัยที่พระอาจารย์หลินดำรงตำแหน่งรักษาการเจ้าอาวาสวัดโสธรท่านได้ดำริจัดสร้างเพื่อมอบให้แก่พุทธศาสนิกชนผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคทรัพย์ในการซ่อมแซมฐานชุกชีขององค์หลวงพ่อโสธร โดยมีขุนสิรินิพัฒน์มัคคทายกวัดเป็นผู้ดำเนินงานโดยสร้างเป็นสองแบบคือเหรียญรูปอามและเหรียญรูปเสมาโดยเหรียญรูปเสมาสำหรับแจกเฉพาะกรรมการเท่านั้นนะครับ เหรียญอามหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกมีลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปอามขอบข้างเลื่อยด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปจำลองพระพุทธโสธรประทับนั่งเหนืออาสนะ ระบุปีที่สร้างคือพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ด้านล่างอาสนะเป็นลายกนกหน้าสิงห์ด้านข้างทั้งสองมีอักษรไทยว่าพระพุทธโสธรเมืองฉะเชิงเทราโดยมีตัวอุปิดหัวท้ายด้านหลังบนสุดเป็นตัวอุต่อมาเป็นอักขระขอมสี่บรรทัดอ่านว่านะโมพุทธายะอายุวันโนสุขังพลัง เหรียญอามหลวงพ่อโสธรปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีการจัดสร้างเป็นจำนวนมากมายครับเหรียญนี้จึงมีแม่พิมพ์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังโดยแม่พิมพ์ด้านหน้าแบ่งออกเป็นสามพิมพ์นั่นก็คือ หนึ่ง พิมพ์สระอุติดชัด สอง พิมพ์สระอุติดไม่ชัด สาม พิมพ์สระอุไม่ชัดมีเส้นแตกหรือที่เรียกกันว่าพิมพ์แตกแม่พิมพ์ด้านหลังมีสี่พิมพ์สังเกตที่อักขระขอมบรรทัดสุดท้ายที่อ่านว่าสุขขังพลังคือ หนึ่ง พิมพ์ยันใหญ่ ตัวขังมีลักษณะกลมมนหางไม่ชิด สอง พิมพ์ยันกลางตัวขังมีลักษณะแกะปลายหางชิดติดกันเป็นเส้นตรง สาม พิมพ์ยันเล็กตัวขังมีลักษณะแกะปลายหางติดกันแต่ไม่เชื่อมต่อกับช่วงตัว สี่ พิมพ์ยันเล็กบล็อกแตกจะเป็นพิมพ์ยันเล็กที่มีตรงท้ายอักขระขอมบรรทัดสุดท้ายจะมีรอยขี้กาก เหรียญอามรุ่นแรกหลวงพ่อโสธรจัดสร้างด้วยกันสี่เนื้อคือ หนึ่ง เหรียญเนื้อทองคำ สอง เหรียญเนื้อเงิน สาม เหรียญเนื้อสำริด สี่ เหรียญเนื้อทองแดง โดยมูลค่าในการเช่าหาเปลี่ยนมือของเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรรุ่นแรกปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เนื้อเงินนั้นถ้าอยู่ในสภาพสวยๆก็ต้องเริ่มต้นกันที่หลักล้านกันขึ้นไปเลยทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ ห้า อันดับของเหรียญพระพุทธยอดนิยมมูลค่าหลักล้านที่วงการต้องการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าราคาของพระเครื่องหรือวัตถุมงคลต่างๆนั้นต้องขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามและก็ความพึงพอใจของทั้งผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับเราเพียงแค่นำเอาภาพและมูลค่าที่เคยมีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันมานำเสนอเพื่อให้ได้รับชมและพิจารณาในการเช่าหาและสะสมไม่ใช่เป็นราคากลางของพระเครื่ององค์นั้นๆนะครับและก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ายังมีพระเครื่องยอดนิยมของเกจิดังต่างๆของภาคกลางอีกมากมายครับที่ได้รับความนิยมในวงการที่เราไม่ได้หยิบยกขึ้นมาให้ได้รับชมกันซึ่งในโอกาสครั้งหน้าเราจะแยกเป็นพระเกจิของแต่ละจังหวัดมาให้ได้รับชมกันนะครับว่าแต่ละจังหวัดจะมีพระเครื่องหรือเครื่องรางวัตถุมงคลเด็ดๆของเกจิอาจารย์ท่านใดกันบ้างอย่าลืมติดตามกันนะครับและถ้าใครมีพระเครื่องอย่างที่เรามีการนำเสนอไปให้ได้รับชมกันนั้นสนใจอยากจะปล่อยเช่าหรือให้เราออกบัตรรับรองพระแท้ก็สามารถส่งพระเครื่องของท่านมาตรวจสอบได้ยังบริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัดเรามีบริการตรวจสอบและออกบัตรรับรองพระแท้พร้อมกับประเมินราคาในการรับซื้ออย่างยุติธรรมและเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลครับถ้าพระของท่านแท้เรารับซื้อด้วยเงินสดอย่างแน่นอนถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เพราะเราคือมืออาชีพ เราจะสร้างมูลค่าสิ่งเหล่านี้ให้แก่คุณ เพียงแค่คุณสนใจออกบัตรรับรองพระแท้ พระเครื่องและวัตถุมงคลของคุณจะไม่เป็นแค่ของเก่าที่ไร้ค่า แต่จะมีมูลค่าและราคาซื้อขายที่เป็นไปตามมาตรฐานสากลนิยม บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด ถูกทาง มาตรฐาน สากลนิยม